คุณนิตยา พิศนอก นักธุรกิจสาวไฟแรงนำทัพรับรางวัลทูตวัฒนธรรมต้นแบบสังคมบุคคลแห่งชาติ เมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย นำโดยดร.อำนาจ มัสดาย จัดพิธีมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณในโครงการปณิธานความดีเพื่อแผ่นดินพ่อ และในโครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สืบสานสู่ประชาคมอาเซียน มอบรางวัลทูตวัฒนธรรม และรางวัลอัครบุคคลแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2564 โดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับรางวัลทูตวัฒนธรรมในสาขาด้านต้นแบบตัวอย่างดีเด่น คือนักธุรกิจสาวคนเก่งคุณนิตยา พิศนอก ประธานกรรมการบริษัท W&J นิตยาการ์เม้นท์บริษัทรับตัดเย็บเสื้อผ้าตามคำสั่งของลูกค้า โดยในการเข้ารับรางวัลในครั้งนี้ ทางคุณนิตยายังได้รับเกียรติให้ร่วมเดินแฟชั่นโชว์ในชุดผ้าไทยอีกด้วย
ค่ะคุณนิตยาค่ะวันนี้มารับรางวัลอะไรยังไงคะ
ต้องขอบคุณรางวัลนะคะ ก็ปีนี้เป็นปีที่2แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้เห็นว่าวันนี้นอกจากจะมารับรางวัลแล้วยังมีเดินแบบด้วยใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากๆมี ยังมาเดินแบบผ้าไหมไทยนะคะ อยากให้คนต่างชาติได้รู้จักผ้าไหมไทยสวยๆค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะกับการเดินแบบในครั้งนี้
ก็ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นค่ะ
ค่ะ
ตื่นเต้นแต่ก็ดีใจที่ได้เดินค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อธุรกิจเดินไปด้วยดีค่ะ
ค่ะ
ก็ถึงจะเป็นโควิดนะคะ แต่ต่างชาติก็ยังซื้ออยู่ค่ะ
เรียกได้ว่าผลประกอบการโดยรวมของทางบริษัทก็คือโควิดไม่ได้มีผลกระทบเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ที่นี่ไม่มีค่ะ เพราะต่างชาติไว้ใจค่ะ เพราะว่าเรามีสินค้าไทยที่เสนอค่ะ
อืมยอดแสดงว่าตอนนี้สัดส่วนจะเป็นชาวต่างชาติมากกว่าใช่ไหมคะที่ว่าสั่งซื้อ
ค่ะ ค่ะ ในไทยไม่มีค่ะ
อืม
ในไทยก็จะช่วยประมาณที่ว่าช่วยแบบบริจาคแบบโรงเรียน แล้วก็อะไรที่ว่าบริจาคชาวเขาที่ว่าขาดเสื้อ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
อืมแล้วแผนการตลาดที่เราวางไว้สำหรับคู่ค้าทางธุรกิจที่ต่างประเทศเราวางไว้ว่าไงบ้างคะ
อ๋อเราก็จะดิวคือต่อเนื่องค่ะ ต่อเนื่องคือว่าออเดอร์ตัวนี้จบก็ต้องต่อออเดอร์ต่อไปค่ะ ก็ถึงต้องสื่อสารทางโซเชียล ค่ะ เสนอสินค้าค่ะ
นอกเหนือจากในเรื่องของคุณภาพแล้วอะไรคือ ปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจของเราอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้สถานการณ์โควิดก็ไม่ส่งผลอะไรเลย
คือความซื่อตรงนะคะ แล้วก็ ไม่ย้อมแมวค่ะ ก็คือทำอะไรให้มีคุณภาพ คุณภาพที่ว่า เราต้องเสนอของดี เราไม่เอาของไม่ดีให้เขาค่ะ แล้วทุกอย่างถ้าใครทำอะไรดีๆ แล้วซื่อสัตย์กับลูกค้า นะคะ ก็ ออเดอร์ก็จะปังๆค่ะ
อ่ะสุดท้ายอยากให้ช่วยฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงค่ะว่าสมมติใครที่แบบว่าสนใจอยากจะทำธุรกิจหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ เป็น เพจค่ะ W&J นิตยาการ์เม้นท์นะคะ ติดต่อทางเพจได้เลยค่ะ